ทุกคนคะออยพามาดูรังต่อค่ะ ดูนะคะนี่รังใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนเมื่อก่อนเล็กนิดเดียวเอง ถ้าใครที่เคยดูคลิปที่ออยเคยลงไปตั้งแต่แรกๆนะคะ รังเขาจะเล็กมาก เล็กแบบคิดว่าจะไม่โตขนาดนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่ามีกี่กี่แม่นะคะ เนี่ยไม่รู้ว่ามีกี่ตัว ไปใกล้มากก็ไม่ได้นะคะ เมื่อกี้ออกมาตั้งหลายตัวเลย ดูนี่เห็นแวบๆนะคะ ทุกคนเห็นแวบๆเลย อยู่ใกล้กับเล้าไก่นะคะ ทุกคน ใกล้กับเล้าไก่ ทำบ้านได้สวยมากๆเลย อุ้ยอุ้ยออกมาแล้ว โอ้ยออกมาแล้วค่ะทุกคนออกมาแล้ว เขาจะอยู่ในล้อเกวียนนะคะ ทุกคน อยู่ในล้อเกวียน ดูนะ คิดว่าจะใหญ่กว่านี้อีกแน่เลยอะ่ะ อุ้ยหลายตัวเลย ถ้าใหญ่กว่านี้ทำไงเนี่ย อืม ดูสิ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ ดูนะคะ เข้าใกล้มากเดี๋ยว บินมาตอดวิ่งไม่ทันเลยนะคะ ทุกคน ดู ทำรังยังไงได้สวยแท้นี่ น่าจะเป็นดินนะคะ ทุกคน น่าจะเป็น อุ้ยอุ้ยออกมาแล้ว ถอยก่อน ถอยก่อน <laughs> น่ากลัวจริงๆเลย ดูสิ ตัวเหลืองๆ อันนี้ถ้าเอาเนื้อมาให้กินเนี่ยเขาจะชอบมากๆเลยนะคะ นี่ เป็นต่อหัวเสือนะคะ ทุกคน เป็นต่อหัวเสือ ไม่กล้าเข้าใกล้มาก กลัว เดี๋ยวจะซูมไปใกล้ๆ นี่ ดูนะ ถ้าใหญ่กว่านี้จะทำยังไงเนี่ย อุ้ยนี่มาอีกตัวแล้วอ่ะเนี่ย โอ้น่าจะหลายตัวแล้วนะเนี่ย หลายตัวจริงๆเลย จะทำยังไงล่ะทีเนี้ย ดูไว้ไว้ไว้ เสียงมากเลยนะคะ ทุกคน เข้ามาใกล้ เจอตัวเดียวนี่สลบแน่เลยอะขนาดเจอมิ่มตัวเดียวนี่ก็บวมไปหลายวัน ถ้าเจอต่อมาตัวหนึ่งนี่สงสัย อุ้ยดู ดูสิออกมาแล้ว ดูนะ ทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ทำอะไรนะ แค่มาถ่ายเฉยๆ แค่มาดูเฉยๆ ดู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  โอ๊ยไปละไปละไปละ ดูนะคะนี่ เอ้ยไปแล้วทุกคน น่ากลัว